โอเคค่ะเดี๋ยวพูดถึงความตื่นเต้น
เข้ามาหน่อย
ค่ะเริ่มเอาเราเนาะเริ่มจากเตนิว
ไม่กี่
อะไรนะครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่เราจะเปลี่ยนความตื่นเต้นนี้เป็นพลังไปมอบให้ทุกคนบนเวที
โอ้ยถ้างั้นพูดถึงความพร้อมเลยละกัน
พร้อมมากดิถ้าไม่พร้อมจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่พร้อมไม่มาแล้ว
ใช่
แต่วันนี้มา
แม่เกือบจะไม่มีวันนี้ซะแล้ว โทษทีเพื่อน
โอเคโอเค
เตรียมอะไรมาโชว์ไหมคะคู่นี้
แต่ละคู่แต่ละคู่อ่ะเริ่มคู่พี่เต
ของผมจะเป็น feel อ่ะใบ้เป็นสองคำกันอุ่นๆแค่นี้อุ่น
อะไรอุ่นนะ
นิวอะคะ
ของเราผมเนี่ยโดเลย
อะไรโดอะไรโด
เพลงเพลงเพลง
อะไรนะ
เพลง
เพลง
ใช่
โอเคอ่ะอีกคู่หนึ่ง
ลางจูงเลย
พี่กับพี่สิงห์อะคะ
ครับผม
ความตื่นเต้นก่อนค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากจริงๆครับ
ตื่นเต้นสุดๆเลย ใช่
ไม่ว่าจะขึ้นมากี่คอนเสิร์ตก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
ครับใช่ครับ แล้วก็จริงๆก็ห่างหายไปนานมากแล้วด้วยครับ2 ปีกว่าๆอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากที่วันนี้มันเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เขาบอกว่าอุ่นแล้วก็
อันนี้จะอันนี้ไม่อุ่นอันนี้น่าจะเดือดอันนี้เดือดอันนี้เป็น feel อุ่นนี่เดือด
ของผมบอกไปแล้วว่าวันนี้อย่าลืมเตรียมผ้าเช็ดหน้ามาด้วย
ซับน้ำตาหรือว่าอะไร
ต้องเป็นเพลงแน่ๆ
ก็อาจจะซับน้ำตาหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่า
โบก
อาจจะ happy ก็ได้โบกสะบัด
เดี๋ยวเตรียมให้เดี๋ยวเตรียมให้
พร้อมแค่ไหนคะคู่เราตอนนี้
ก็อย่างน้อยใน part โชว์ของตัวเองก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ
แล้วของคนอื่นนะครับ
พร้อม
พร้อม
ไปวินนะคะ
ไปวินค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ Impact Arena
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นที่จะได้ขึ้นอีกครั้งตอนนี้แบบหัวใจรอให้งานเริ่มไม่ไหวแล้ว
งั้นเริ่มเลย
น้องวิน
ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนครั้งที่สองของผมด้วยครับที่ได้ขึ้น Impact ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
คอนเซ็ปต์คู่เรา
จุดขายแล้วจุดขายคู่เรายังไง
อบอุ่นเดือดแล้วคู่เรา
เดือด
เป็นแบบ
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
เผ็ดโอเค
เตรียมน้ำเลยเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำเตรียมน้
คู่เลยไหมคะคู่เราเนี่ย
อะไรนะครับ
เผ็ดคู่ไหมคะ
เผ็ดน้ำมัน
โอ้ยโอ้อันนี้เคลมมาก
เผ็ดมันเผ็ดมัน
เราละเราต้องไป
สุดท้ายแล้วค่ะคู่เราค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ความพร้อม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พี่กันพี่กัน
พร้อมไหมพร้อม
โอ้โห
โทษทีครับ
อ่ะต่อแบบนี้
ครับผมก็พร้อมแล้วครับเพราะว่าคู่ของออฟกันก็จะเป็นแจกจ่ายความสนุกครับเป็นคู่ที่มีแบบความสุขเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องตามกันได้ครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy ไปกับโชว์ของพวกเราทั้ง 4 คนเพราะว่าโชว์ของเราพวกทั้ง 4 คนก็เหมือนแบบ4อารมณ์
สี่คู่สี่คู่
สี่คน
ไม่โอเคเลย
สี่คู่ สี่คู่
8 คน
8 คนแต่ละคู่ก็จะมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันก็เหมือนได้มาดู4คอนเสิร์ต คู่ก็อันนี้ก็อุ่นอุ่นอันนี้ก็เดือดเดือดอันนี้ก็เผ็ดเผ็ดอันนี้ก็
หนุกหนุก
เค็ม
ว่านี้เป็นเวซ่าซ่าปะซ่าซ่าหวานหวานซ่าหวานหวานซ่าซ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
ความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างคะความพร้อมทั้งคู่เรา
ก็ถือว่าพร้อมพร้อมมากๆครับเพราะว่าคู่เราก็ซ้อมกันเยอะมากๆครับเป็นคู่ที่น่าจะใช้เวลาซ้อม
ยิ้มยังไง
เยอะมาก
ถ้าเทียบกับในบรรดาทุกคน
ใช่
คือเรามีเวลาเยอะสุดเลยเหรอ
เราเคลียร์คิวเพื่อนี่เลยครับ
อ้าว
อ้าวพี่สิงห์ไม่เคลียร์เคลียร์หรือเปล่าคิวอ่ะ
ขอโทษที่ถ่ายละครสี่เรื่อง
เราก็เลย
โอ้เป็นการขิงอ้อม
ใช่ครับผมว่าง
แต่ได้ข่าวว่าเราเคลียร์คิวมาเดือนครึ่งแล้วเนี่ย
ๆใช่
เคลียร์มาเล่นเกม
Conqueror แล้ว
ครับโอเค
อ่ะพูดถึงแฟนๆที่แบบโหบัตรโซเอาเร็วรวดเร็วมาก
ดีใจมากครับเราเฝ้ารอมาตลอด 2-3 ปีเนาะเพราะว่าเราประกาศไปเมื่อก่อนที่จะมีสถานการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วมันได้จัดจริงๆ มันก็เหมือนแบบเป็นงานที่เรา success เหมือนแบบได้จัดแล้วนะครับเราก็ได้มาระเบิดอารมณ์กันในวันนี้ครับ
ใช่แล้วอารมณ์ความสนุกนะไม่ใช่ความโมโหนะ
ใช่ครับ
ความสนุกล้วน
ครับผม
ไม่มีใครพูดถึงโมโหเลย
ไม่มี
ไม่มีใครพูดคำว่าโมโหเลย
ไม่
ตาแข็งมากเลย
ตาแข็งอะไร วันนี้เราจะมีแต่ความม่วนความ joy กัน
ใช่ใช่ใช่มีคำว่าม่วนอยู่ในนั้นนะ
ม่วนม่วนม่วน
ม่วนม่วน
แปลว่ารับรองได้เลยว่าที่แฟนๆรอมา2-3 ปีนี่คือ
คุ้มค่า
ครับผม
หวังว่าครับ
ได้รองรับแน่
อาจจะไม่ถูกใจทุกคนแต่มัน
คุ้มอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบสี่คอนเสิร์ต
เอางี้ผมว่าวันนี้มันคุ้มค่ามากๆเพราะว่าโชว์ทุกโชว์ของแต่ละคู่อ่ะทุกๆคู่คิดเองไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีอ่ะแต่ผมว่าทุกๆคู่คิดเองผมว่ามันพิเศษตรงนี้
กะรอให้โชว์จบแล้วคนชมก่อนแล้วค่อยบอกคิดเองโอ้ยดันมาพูดซะก่อน
ถ้าเกิดดีค่อยบอกว่า
อันนี้มีคนคิดให้
ไม่ดี
ไม่แต่อยากจะบอกว่าทุกคู่อะคือแบบตั้งใจมาก
ครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับคอนเสิร์ตนี้นะครับแล้วก็พวกเราทุกคนจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ
เย้
อ่ะให้ฝาก
ยังอ่ะ
เนี่ยให้ฝากถึงแฟนๆนิดนึงว่าโหคนที่แบบ
รักพวกเรา มันไม่ใช่ภาพที่มาเจอมันรวมกันได้ง่ายๆด้วย
นี้นะ
นะครับแปดอภิมา
ก็ฝากคอนเสิร์ต LOL ด้วยนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราทุกคนนะครับรอคอยมานับนานมากกว่า 2 ปีนะครับผม
นับนานมาก
คอนเสิร์ตนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาสนุกมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ และสำหรับใครที่ทั้งดูสดด้วยและทั้งดูผ่านไลฟ์ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคน enjoy ด้วยกันครับ
ฝาก8อภินิหารนี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวนะอะไรนะ
แปดอภินิหารครับ
ใช่เพราะเรามี7เซียนแล้วไง7เซียนของเราเป็น8อภินิหาร
คำนี้มาจากไหนลองถามทีมงานเบื้องหลังดูแล้วกันครับขอบคุณครับ
ไม่กล้าถามเลยอ่ะ
พินิหารจริง
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตค่ะอินเสิร์ต